ตีหลับสอง โหลดจกขึ้นมาแล้วตีโดดโอ้โห ตีแม่นจริงๆอ่ะ เอาครับโอ้โหเอาครับก็ถือว่าตีโดนไปครับพี่ช่างนิลานสกอร์เลื่อนอีก1แต้มสกอร์เลื่อนเป็น4-4โอ้โห สุดจัดทุกคนนะ ลูกนี้พี่ช่างขึ้นมาคุมโซนได้ดีฮะโอ้โหใบแรกตอนนี้นี่พี่ช่างจับสนามได้แล้วเนี่ยได้ทั้งตีและทั้งขึ้นเลยนะฮะโอ้โห สุดจริง ภาพเสียงคมชัดครับโอเคครับผมนะ ชัดกว่าทุกๆครั้งหรือเปล่าเอ่ย นี่ปรับแบบโอ้โหแบบสูงสุดแล้วนะคุณภาพนะ เรามาดูว่าลูกนี้เข้าวงมา จบครับ โอ้โหจ่าสมลูกนี้ขึ้นมาเกือบจะเปลี่ยนนะครับแต่มันออกข้างด้านข้างไปนิดนึงครับผม ส่งมือตีไปตีแล้วทางด้านประธานหนูจบครับบับ ตีเลยไปครับน้องเป้ต้องตามนิดนึงจบ บับในตำแหน่งเดิมเลยฮะโอ้โห ยังไงครับอย่างนี้ทีมของประธานหนูฮะ ลูกนี้จะเล่นยังไงฮะสกอร์ตอนนี้4-4นะครับ เข้ามา เอาครับลองมาดูครับจัดสมครับลูกนี้ จะขึ้นมาคุมโซนอยู่ตรงไหนจบขึ้นมาครับตึ๊บแล้วจะสม drop เลิกไปหน่อยครับผมน้ำหนักคุมไม่ได้ฮะ สนามมันค่อนข้างแข็งนะครับลูกนี้ drop ขึ้นมาเนี่ย จริงๆเนี่ยถ้าเป็นสนามปกติเนี่ยคือมันจะอยู่นะทุกคนแต่นี่สนามมันเพิ่งอัดใหม่ไงสนามอัดใหม่มันไม่อยู่นะทุกคนนะ โอเคครับผมขอบคุณครับภาพเสียงสุดยอดมากๆครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ เอาครับลองมาดูครับจะสมลูกนี้จะคุมโซนใหม่อีกหนึ่งใบลูกนี้เนี่ยลงจุดตกลึกไปหน่อยลูกนี้จะปรับยังไง จะสม จบขึ้นมาตึบแล้วโอ้โหใบสุดท้ายของจ่าสมทำได้ดีฮะ เก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับทีมประธานหนูไว้ได้โอ้โห โอ้โหแน่นอนจริงๆครับผมนะ เอาครับเรามาดูว่าผมลูกนี้ฮะทางด้านทีมของช่างนิรันดร์ส่งมือเตียงพี่โลดไปตีครับผมเข้าวงมา เดี๋ยวรับหนึ่ง ตีหลับสองพี่โลดจกขึ้นมาแล้วตีโดดโอ้โห ตีแม่นจริงๆอ่ะ โอ้โหพี่โลดครับดูว่าใบนี้ครับจกมาครับวับ เต็มหน้าครับผมใบนี้ แต่ติดไกลไปหน่อยครับเรามาดูว่าประธานหนูจะทำยังไงครับน้องเป้101ลูกนี้จะเล่นยังไงครับ จบครับตึบลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีแต่เหมือนจะเปลี่ยนหรือเปล่าครับผม มองจากมุมนี้นี่เปลี่ยนหรือเปล่าครับเนี่ย โอเค ชัดเจนขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ FC จากลำปางใช่ไหม นครพนมด้วยเนาะ เอาครับลงมาดูครับพี่โลดครับลูกนี้จะตีโดนรับหนึ่งติดรับสองอีกหนึ่งใบ จกขึ้นมาบับ แล้วแม่นจริงๆครับผมนะพี่โลดฮะมือขวาของพี่ช่างนิรันดร์โอ้โหวันนี้พี่ช่างนิรันดร์เนี่ยมาเล่นแบบว่า มีมือขวาที่โอ้โหค่อนข้าง ตีดีมากๆเลยนะพี่โลดลูกนี้พี่ช่างฮับมาแล้วเหมือนจะได้2หรือเปล่าครับผมเหมือนจะได้2ด้วยนะฮะ ต้องเพิ่มน้ำหนักอีกนิดนึงครับพี่ช่าง จบครับตึบลูกนี้ฮับขึ้นมาแล้วลูกนี้น่าจะได้3แต้มหรือเปล่าครับผม ถ้ามองจากมุมนี้เนี่ยเหมือนจะได้3นะฮะ โอ้โห เอาฮะ โหลดเหลือในมืออีก1ใบถ้าขึ้นได้จะเป็นแต้มที่4ดอกครับตึบ โอ้โหพี่โรดจะลากแก่นซะแล้ว โอ้โห ลูกตีนี่ทำดีนะแต่ลูกขึ้นนี้ใบสุดท้ายนี่มีเสียวนะครับผม3แต้มในสนาม สกอร์เลื่อนเป็น7-4